สวัสดีครับผมทอนขจรศักดิ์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 นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศเล่น Roblox แบบ Forsaken กันหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตนะครับผมผมเล่น อาร์ โอ วี ทุกคลิปเพราะว่าคือเล่นทอนนะครับผมแต่อ่า คือมันไม่มี passion ในการเล่นแล้วครับผมผมก็รู้สึกว่า ถ้าผมยังฝืนแบบ ยังฝืนทำต่อแล้วมันจะ คือผมเป็นคนที่เบื่อง่าย เอาง่ายๆคือเบื่อทุกอย่าง แล้วคือ อาร์ โอ วี มัน กว่าจะจบแต่ละตาคือมันเหนื่อยครับผม แล้วมันกว่าเจอแต่ละทีมแบบ อะไรไม่รู้ฮะ เลยมาเล่น Roblox คลายเครียด แต่ไม่รู้ว่าจะเครียดกว่าเดิมไหม แต่ผมก็ไม่ได้เพิ่งมาเล่นนะครับผมเล่นมานานแล้ว ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะฮะ คือสนุกอยู่นะฮะแบบนี้ ไม่ใช่ว่าผมเล่นแต่ อาร์ โอ วี นะครับทุกคนก็ คือ ผมไม่ได้มี passion ในการเล่น อาร์ โอ วี แล้วนะครับผมอาจจะเปลี่ยนช่องไปเลยแล้วกลายเป็นช่องอื่นนะครับผม ก็อาจจะขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้ ทำให้ทุกคน ภูมิใจ หรือทุกคนคาดหวังในช่องผมและ เอ่ออยากให้ช่องผมไปต่อได้แต่รู้สึกว่า คลิปนี้ก็เหมือนมาระบายระบายนะครับผมเพราะว่า เอ่อ มัน ไม่มี passion ในการเล่นแล้วอะครับ คือทุกคนก็รู้นะครับว่า ถ้าเราไม่มี passion แล้วเราก็ไม่อยากเล่นแล้วนะฮะ แบบเหมือนทำแบบฝืนๆแบบเหมือนเราทำงานที่เราไม่ชอบอะครับก็ประมาณนั้น ก็ เกมก็ทุกคนอาจจะคิดว่า ไอ้นี่ทำไมมาพากย์อยู่เฉยๆ แค่เล่นเกมเองจะเบื่ออะไรนักหนาก็ ทุกคนก็อาจจะ ทุกคน หรือคนที่ทำงานแล้วหรือเล่นเกมคลายเครียดเล่น อาร์ โอ วี คลายเครียดก็ ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าอ่าผม ก็หมด passion ในการเล่น อาร์ โอ วี เหมือนกันนะครับ เพราะว่า อาร์ โอ วี รู้สึกว่าจำเจเล่นไป เบื่อไปนะครับผมแต่ Roblox ก็ค่อนข้างจะจำเจนะฮะ ก็ก็อยากทำช่องเกี่ยวกับ Forsaken อยู่นะครับผมแต่ถ้าผมเล่นแต่เกส หนึ่งสามสามเจ็ด มันก็จะเหมือน ช่องคุณสมานโอจินะครับผมก็ไม่อยากทำตามช่องพี่เขานะครับผมเพราะว่าพี่เขาก็เป็น เขาก็ทำคลิปออกมาสนุก ออกมาเล่นแบบเล่นเกมเหมือนกันแต่ผมก็ไม่อยากทำตามพี่สมานโอจินะครับผมก็เพราะว่าคือผมเจอเยอะมากนะครับผมใน TikTok คือเขาทำตามพี่สมานโอจิเยอะมากแต่ผมไม่ได้อะจะมาพูดอะไรเกี่ยว นะครับผมแต่ก็อยากทำช่องแต่เกี่ยวกับ Fortune เล่นเยสหนึ่งสามสามเจ็ดนะครับผมแต่ ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เพราะมัน ไม่มั่นใจในตัวเอง กันนะครับผมแล้วก็ มันจะไปซ้ำกับพี่สมานโอจินะครับผม แล้วก็ถ้าเล่นตัวอื่นผมก็เล่นเป็นแค่สองตัวนะ นี่นี่เพราะว่าถ้าไปเล่นสองตัวนี้มันก็จะ ซ้ำกับพี่สมานโอจิแล้วก็ช่องคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะครับผมเป็นช่องหนุ่มยายอะไรสักอย่างนึงแหละป้าอะไรสักอย่างนึงแหละป้าสมสมรศรีเอออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ ก็เลยไม่อยากทำคลิปแบบซ้ำกับพี่เขาที่เขาก็ทำคลิปออกมาสนุกออกมาตลกออกมาเฮฮานะครับผม ก็ คือถ้าจะทำใน YouTube ก็ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันคือผมคือเล่นกล มันเลย อ่าออกมา ถ้าอยากจะถ้าเปลี่ยนแนวกลางคันก็ มันจะดูไม่ดีนะฮะ ก็ทุกคนชินกับผมเล่นกลมาแล้ว ก็คลิปนี้ไม่ได้มาทำคลิปหรืออะไรนะครับผมมาบ่นอย่างเดียว โอ้ เพื่อนผลักเพื่อนผลัก ไม่ ก็ passion มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อาจจะ เผลอๆก็อาจจะปิดช่องไปเลยหรือทำคลิปต่อแต่ ไม่ได้บ่อยนะครับผมก็ ขอโทษด้วยนะครับผมก็ผมก็เสียใจที่ทิ้งคนดูนะครับผมก็ ขอโทษจริงๆคือผมอะไม่ได้คาดหวังว่าคนดูจะเยอะนะครับผมก็ ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่ ไม่ไม่เชิงว่าสนับสนุนผมหรอก แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยแต่ มันก็ไปต่อได้แค่นี้นะครับผมก็ ก็อาจจะมาเล่น Roblox map Fortune map อันนี้ Vanguard เป็นบางครั้งนะครับ ก็จะลงนานๆทีหนึ่งเดือนลงครั้งหนึ่ง เพราะว่า ช่วงแต่ช่วงนี้จะลงคลิปได้บ่อยหน่อยเพราะว่าช่วงปิดเทอมนะฮะ แต่ผมก็ยัง อยู่ป หกอยู่เลยทุกคนก็อาจจะ คิดว่าไอเด็กเปรตนี่มาพร่ำอะไรไร้สาระนะครับ ก็ พิมพ์เชิญพิมพ์ด่าได้เลยนะฮะ ก็ ถ้ายิ่งเม้นก็ยิ่งดีนะครับ ก็เริ่มหมด passion ในการลงช่อง เพราะว่าผมไม่มีคนมาช่วยตัดต่อนะฮะเพราะผมก็ยังตัดต่อไม่เป็นนะฮะ เผลอๆยังตัดไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะฮะ คือมันหมด passion จริงๆนะครับผม คือ passion ในการทำคลิปคือ มันหายไปแล้วนะครับ ก็จากตอนแรกที่เออมีคนดูแบบเออแบบเราจะสนุกใช่ไหมฮะ พอแบบมีคนดูเล่นเกมไปเรื่อยๆก็ แต่ตอนนี้คือมันรู้สึกว่าความสุขที่มันเคยมี ที่เคยมีกับคนดูคือไม่ได้แบบไม่ได้ทุกคนอาจจะด่าว่าไอ้เด็กที่มันเปิดช่องมาไม่ถึงเดือนมันก็ปิดช่องมันจะเบื่อแล้วเหรอก็ ด่าได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้มันก็เป็นคลิปพากย์ไปเฉยๆนี่แหละครับพากย์แล้วก็เล่นเกมไปนะฮะ ก็ ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมที่ทุกคนชอบผมเล่น อาร์ โอ วี นะครับผมแต่ คลิปมันรู้สึกว่ามันคนดูมันเริ่มไม่มีแล้วนะครับผมก็ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีนะฮะแต่ก็ จะอาจจะทำนะฮะทำเล่นๆไปนะครับผม แต่มันเหนื่อยจริงๆครับผม คือคนดูผมก็ถึงแม้ช่องผมคนติดตามไม่ถึงสองก็ ถือว่า ผมทำสุดๆแล้วครับผมถึงแม้มันจะเป็นเรียวเกินไม่มีตัดต่ออะไรเลยนะครับผมก็ทุกคนสัง ทุกคนก็จะสังเกตนะครับผมว่าที่ผมไม่มีการตัดต่ออะไรเลย เพราะว่าผมยังตัดต่อไม่เป็นนะครับผม เพราะใน CapCut มันทำยากนะครับ ลุงสมาน
来いよ。
ครับผมก็จะพามต่อไปเลย ก็มัน ถ้าทุกคนหมด passion ทุกคนก็ต้องเลิกใช่ไหมล่ะครับ ก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังและ เอ่ออันนี้นะครับ ก็ passion ในการทำคลิปผมคือแบบเหมือนกราฟหุ้นเลยครับผมขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงมันมี ช่วงที่ผม ติด อาร์ โอ วี จนแบบ คือเกือบขึ้นคอนได้อะครับผม แต่มันช่วงนี้มันคือ Roblox ก็น่าสนใจ Golden Spatula ก็เล่น คือมันเล่นทุกอย่างอะครับผม มันเลย อาร์ โอ วี ก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็ต้อง ขอโทษด้วย ขอโทษจริงๆนะครับผม คลิปนี้ก็จะข้ามอย่างเดียว ตามที่บอกนะฮะ คลิปหน้าจะมีแก่นสารสาระหรืออุป คลิปนี้ก็จะมาแค่อุปมานะครับผม
終わらせてやるよ。
แต่คลิปนี้อาจจะทำให้ มีคนดูมากขึ้นหรือน้อยกว่าเดิมหรือไม่มีเลยก็ ย่อมได้นะผมเพราะไม่ได้สนใจอยู่แล้ว คนดูจะเยอะจะน้อยแล้วแต่ศรัทธานะครับผม คือคลิปประมาณสิบนาทีเนี่ยผมว่ามันโอเคนะแต่ ก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วแต่ ตามใจทุกคนนะครับผมก็ผมไม่สามารถไปบังคับคนที่ดูคลิป เหมือนคุณดู อ่า อูจุนที่แบบไม่ไม่ได้พาดพิงอะไรนะครับผมแต่เหมือนคุณดูอูจุนที่คุณไม่ชอบ เอ๊ะเหมือนคุณดู เอส พี ดี ที่คุณไม่ชอบอ่ะ ก็เหมือนแบบนั้นเลยครับ ก็ไม่ต้องดูก็ได้หรือเด็ดขาด ถ้าอยากด่าก็เชิญนะครับแต่ขอให้ด่าในขอบเขตเนาะ คือด่าได้ครับผมแต่ อย่าขึ้นมึงขึ้นกูหรือติได้ครับผมแต่อย่าแบบ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายอย่างนี้เลยนะครับผม คือ ขอโทษในคำหยาบนะครับผมก็ เอ่อ คือขออย่างเดียวเลยครับผมด่าได้แต่อย่าขึ้นอย่าใช้มึงกูหรือไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลยนะครับผม ก็ ก็คนก็ใช้บ่อยอยู่ผมก็ใช้ประจำ เพราะว่าอยู่กับเพื่อนอยู่กับอ่าอะไรผมก็พูดปกตินะครับผมแต่ เอ่อ แต่ถ้าจะทำคลิปผมก็จะไม่พูดนะครับ แต่มัน ก็ต้องออกมาขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่อาจจะมีคนชอบหรือเกลียดหรือ ดูได้แต่ไม่ดูดีกว่าก็ก็ก็มีนะครับผมก็เจอเยอะอยู่นะครับแต่ก็มีพี่คนนึงนี่แหละครับผมที่อาจจะดูผมทุกคลิปเลยก็ต้องขอบคุณพี่เขามากนะครับผม ก็ เขาชื่ออะไรไม่รู้ผมที่อาจจะใช่นะครับที่เป็นขอขอผมเล่นด้วยแต่ เขาไม่ได้ตอบ ต่อนะครับผมก็ ถ้าดูคลิปนี้ก็ฝากไปดูคลิปสองคลิปคลิปแรกหรือคลิปสองเลยครับ ฝากด้วยนะครับผม แต่ก็จะ ทำคลิป ทำคลิปแต่ไม่ได้เลิกนะครับ ก็หาเงินย่อมมีวันเลิกลานะครับผม passion ย่อมมีวันหมดนะครับ passion คนเรามันมีวันหมดได้อยู่แล้ว แล้วที่ เกิดขึ้นไม่รู้อะไร ก็
どうした
ที่เสือง่ายอ่ะ ก็ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ช่วงที่ปิดเทอมก็ผมก็จะได้ Nintendo แล้วก็ อาจจะไม่ได้ลงคลิปหรือจะถ่ายบรรยากาศของ Nintendo มาให้คนดูนะครับ ก็ เพราะ อาจจะยุ่งกับ Nintendo หรือจะทำคลิปแบบ เล่น Nintendo อย่างนี้แบบ ฟาร์มโปเกมอนอย่างเงี้ยครับ ไม่ก็ Mario Kart เงี้ยไม่งั้นก็ ไออะไรนะ Animal Crossing อย่างเงี้ย ก็จะทำคลิป เป็น ก็ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ อืม ขออภัยในความไม่สะดวกและขอโทษในความ ลำบาก ที่อดทนดูผมเพื่ออยากให้ผมแบบ คือผมพยายามตอบเม้นต์ทุกคนนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมตอบไหมแต่ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับผม ฟังเสียงมันครับ เสียงมันดัง
ほらどうした。終わらせてやるよ。
จริงครับผม
来いよ。
ขอเม้มนิดนึงนะครับผม
終わらせてやるよ。
ก็ข้ามไปเรื่อยนะฮะ แต่ ไม่เป็นไรครับ เราชีวิตเรายัง ก้าวเดินต่อไปได้ ก็อยากจะทำคลิปแนว Forsaken นะครับผมแต่ผมกลัวไปซ้ำกับ ทุกคนใน TikTok นะครับก็ ขอโทษไว้ด้วยนะฮะ แบบอย่างเช่นที่สมานโอจีก็แรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆครับก็ไม่เล็กๆน้อยๆหรอกครับ ก็มากเลยแหละ ส่วนใหญ่นะพี่สมานโอจีก็ ทำคลิปออกมาสนุกครับ เฮ้ยเมื่อกี้โดนได้ไงอ่ะ โดนโดนเหรอ ไม่เป็นไรครับ ชีวิตเรายังก้าวเดินต่อไปได้ ปิงเล็กน้อยหน่อยนะฮะ แต่ก็จบเกมนี้ก็ขอปิดคลิปไปเลยนะฮะ
てやるよ。来いよ。どうした。
ขอโทษในที่โกหก พูดว่า จะลงคลิปทุกวันเสาร์แล้วไม่ได้ลงนะครับ ก็ขอโทษด้วย เพราะผม ไม่ได้หมด passion หรืออะไรก็ ความหมด passion ไปด้วยและขี้เกียจไปด้วย ก็ขอโทษไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ครับ
来いよ。
จะมา
悪く思うなよ。来いよ。
จัดการ เกสกันนะครับ เออผมลืมพูดถึงอีกหนึ่งช่องไป ผมไม่แน่ใจนะผมว่าเป็นช่องอะไรแต่ อายุน่าจะไล่เลี่ยผมไม่งั้นก็มากกว่าผมนิดนึงนะฮะ เป็นช่อง ลูกฟัน ครับผม คือชอบในคอนเทนต์เขามากเลย แบบ พอแบบเขาเล่นเกมนะครับ พอต่อยโดนแบบทำ acting แบบก็ชอบเลย เพลงไฟอยู่ไฟอยู่อะครับ ก็สนุกนะครับคอนเทนต์
来いよ。
แต่นี้ก็ชอบนะครับ แต่น่าจะแพ้แล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปนี้กับโนรินะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ